สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตร DIY By ครูบอลนะครับวันนี้ก็จะพาทุกท่านนะครับมาเรียนรู้การแก้องุ่นตาบอดนะครับซึ่งการเลี้ยงกิ่งองุ่นนะครับบางทีมันจะมีตาบอดบ้างนะครับหลังจากที่ เราเลี้ยงไปแล้วเราพรุนไปแล้วนะครับเรา ได้กิ่งไม่เยอะนะครับหรืออาจจะมี ตาบอดเป็นจุดเป็นจุดนะครับวิธีแก้ง่ายๆนะครับหลังจากที่เราพรุนแล้วนะครับสิ่งที่เราต้องใช้ประจำก็คือหนึ่งครับดอแม็กนะครับอ่าแล้วก็สองครับครีมปากจิ้งจกครับในการใช้นะครับ วิธีแก้องุ่นตาบอดคือก็คือแบบนี้เลยครับอันนี้จะยกตัวอย่างนะครับสมมุติว่า เอ่อ กิ่งกิ่งนี้มันตาบอดนะครับ เอ่อให้ทุกท่านนะครับ ใช้ดอแม็กป้ายไปที่ตานะครับป้ายไปที่ตานี้นะครับ แล้วก็ใช้ ครีมปากจิ้งจกครับหนีบไป ทีหนึ่งครับหนีบไปให้เสียงดังกรอบๆนะครับ อ่าแล้วหนีบข้างนี้อีกทีหนึ่งครับ แบบนี้นะครับ อ่า มันจะบีบให้ตาตัวเนี้ยแตกครับที่มันบอดนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างว่าผมแก้แล้วมันได้จริงไหมนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูนะครับโอเคครับ อ่านี่ครับที่ผมแก้นะครับที่องุ่นตาบอดนะครับ อันเนี้ยรอยรอยครีมที่ผมหนีบไว้นะครับ อ่าเขาเริ่มแตกตาแล้วนะครับนี่เห็นไหมครับ เขาตาบอดนะครับอ่าอันนี้ยังไม่แตกนะครับ อ่านี่แตกแล้วนะครับเห็นไหมครับ มันจะมีรอยนะครับ เห็นไหมครับรอยแตกๆเนี่ยอ่าเริ่มออกแล้วนะครับ บางตาก็ยังไม่ออกนะครับ อ่าเนี่ยครับนี่เริ่มออกแล้ว ออกเยอะเลยนะครับ อ่านี่ครับเริ่มออกแล้วนี่ นี่เพิ่งแตกนะรอยรอยหนีบผมไหมครับ อ่าเห็นไหมครับเริ่มแตกแล้วนะครับ ก็จะทยอยนะครับอันนี้ก็เริ่มขาวๆแล้วครับเริ่มแตกแบบนี้เลยนะครับอันนี้คือวิธีการแก้ นะครับ อ่า อันนี้ก็อีกสายพันธุ์หนึ่งครับคือซูเปอร์สวีทนะที่ผมแก้นะครับ ที่ผมใช้ ครีมปากจิ้งจกหนีบครับอันนี้ก็ออกนะครับออกแล้ว อ่าเห็นไหมครับอันนี้ก็เริ่มออกแล้ว เห็นไหมครับ เริ่มไล่ออกครับ อ่ามาข้างล่างนี้ก็เริ่มแตกแล้วนะครับ เริ่มแตกขาวๆออกมาแล้วนะครับ โอเคครับวิธีการแก้ก็ประมาณนี้ครับผม